หนังสือกรรมทีปนี แจกแจงถึงประเภทแห่งกรรม ผลแห่งกรรม และการเผาผลาญทำลายล้างกรรมอย่างอุกฤษ รจนาโดยพระพรหมโมลี วิลาศ ญาณวโร ปเรียนธรรม9ประโยค ชีวิตในโลกเดียรัจฉาน เมื่อจะกล่าวถึงชีวิตความเป็นอยู่ของเหล่าสัตว์ในโลกเดรัจฉานแล้ว สัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย ย่อมแบ่งออกเป็นประเภทใหญ่ๆมีจำนวน4ประเภท คือ 1. อปทติรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานประเภทไม่มีเท้า คือไม่มีขา ซึ่งได้แก่ งู ปลา ไส้เดือน เป็นอาทิ 2. ทวิปทติรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานประเภทมีสองเท้า ซึ่งได้แก่ แร้ง กา นกตะกลุ่ม เป็ด ไก่ เป็นอาทิ 3. จตุปทติรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานประเภทมีเท้าสี่เท้า ซึ่งได้แก่ หมี หมา ช้าง ม้า วัว ควาย เสือ และกวาง เป็นอาทิ 4. พหุปทติรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานประเภทที่เท้ามากกว่าสี่เท้าขึ้นไป ซึ่งได้แก่ กิ้งกือ ตะเข็บ ตะขาบ เป็นอาทิ เหล่าสัตว์ในติรัจฉานภูมินี้ ย่อมมีความเป็นอยู่เช่นที่เราท่านทั้งหลายได้เห็นกันอยู่ในทุกวันนี้แล้วโดยมาก เพราะว่าเหล่าสัตว์เดรัจฉานเป็นสัตว์ที่มีรูปร่างปรากฏเป็นตัวตน คนเราสามารถที่จะเห็นได้ ไม่เหมือนเหล่าสัตว์ในอบายภูมิชนิดอื่นที่มีกายไม่ปรากฏ มนุษย์ธรรมดาไม่สามารถจักเห็นได้ เช่น เปรต อสุรกายเป็นต้น อย่างไรก็ดี ความเป็นอยู่ของสัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย เท่าที่ควรทราบโดยย่อในที่นี้ คือ ก สถานที่ สัตว์ที่ไปเกิดในโลกเดรัจฉานแล้ว ย่อมมีชีวิตอยู่ไม่เป็นที่ เพราะไม่มีสถานที่อยู่เป็นของตนโดยเฉพาะ ไม่เหมือนสัตว์ที่ไปเกิดในแดนนรก เพราะในโลกนรกนั้นมีสถานที่อยู่เป็นขุมขุม เหล่าสัตว์ไปตกอยู่ในนรกขุมไหน ก็ต้องเสวยวิบากแห่งอกุศลกรรมความชั่วของตนอยู่ในขุมนรกนั้นเป็นเวลานานนัก ครั้นพ้นกรรมตายจากนรกขุมนั้นแล้ว ถ้าบาปยังมีก็ไปเกิดเป็นสัตว์นรกในนรกขุมอื่น และเสวยทุกข์อยู่ที่นั่นต่อไป จนกว่าจะพ้นจากบาปกรรมที่ทำไว้ แต่สัตว์ที่ไปเกิดในติรัจฉานภูมินี้ไม่ใช่อย่างนั้น คือไม่มีที่อยู่เป็นของตนโดยเฉพาะ มีที่อยู่ไม่เป็นหลักแหล่ง บางทีเที่ยวแทรกแซงมนุษย์อยู่ตามบ้านตามเรือน บางทีก็เป็นสัตว์เดรัจฉานเถื่อน เที่ยวอยู่อาศัยตามป่าตามดง บางทีก็อยู่ในคงคาหนองน้ำนทีธาร ในพื้นปฐพีที่เราอยู่เวลานี้มีสัตว์เดรัจฉานอยู่อาศัยทั่วไปมากมาย เช่นที่ท่านผู้มีปัญญาทั้งหลายได้เห็นกันอยู่ทั่วๆไปแล้ว ขอ ความเป็นอยู่ สัตว์ที่ไปเกิดในโลกเดรัจฉานแล้ว ย่อมมีความเป็นอยู่ลำบากยากเย็นกว่ามนุษย์เรามากมายนัก เพราะเป็นสัตว์ที่มีภัยต่อชีวิตรอบด้าน ชีวิตจักอยู่รอดไปได้แต่ละวันนั้นแสนจะลำบากยากเย็นเป็นสาหัส เป็นชีวิตของสัตว์ที่ตกต่ำแสนจะอาภัพได้รับแต่ความไม่สบายรอบด้าน ต้องยุ่งอยู่กับการแสวงหาอาหารมาใส่ท้องอยู่ตลอดเวลา กว่าจะได้มาก็รู้สึกยากนักหนา ต้องระวังกายระแวงภัยอยู่เนืองนิด เกิดความหวาดสะดุ้งแห่งจิตไม่มีหยุด ไหนจะภัยจากมนุษย์คอยตีฆ่า ไหนจะภัยจากสัตว์ที่ใหญ่กว่าคอยประหาร ต้องทนทุกข์ทรมานเป็นสัตว์เดรัจฉานอยู่อย่างนี้ จนกว่าจะสิ้นกรรมที่ทำไว้ จึงจะไปเกิดในภูมิอื่นตามยถากรรม รวมความแล้วก็ว่า ชีวิตของสัตว์เดรัจฉานนี้ไม่ดีแน่ มีแต่จะได้รับความทุกข์กระเสือกกระสนวุ่นวายเรื่อยไป ที่ต้องเป็นเช่นนี้ก็เพราะวิบากแห่งอกุศลกรรมที่ตนทำไว้บันดาลให้เป็นไป สมตามในแห่งพระพุทธพจน์บทสำคัญ ซึ่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาจารย์เจ้าตรัสไว้ในธรรมปริยายสูตร แห่งทัศกนิบาต อังคุตตรนิกาย ดังต่อไปนี้